สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว แมวขี้อ้อนและแมว อยากหลับนะคะนี่ค่ะ ถ้าแมวขี้อ้อนนะคะ เราจะ เกาพุงให้เกาคางให้มันหรือเกาพุงให้มันนะคะบางตัวก็ชอบเกาพุงบางตัวก็ชอบเกาคางนะคะ แต่แมวของเราขนเข้าชอบเกาคางค่ะ บางตัวก็ชอบเกา แมวของน้องหัวข้าวเกาพุงเกาหัวแล้วก็เกาคางได้นะคะ นี่ค่ะเกาคางปุ๊บเกา แก้มปุ๊บเกาคางเกาหัวปุ๊บหลับเลยค่ะดูสิคะเมื่อกี้มันหลับอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ มันอยู่ตรงห้องน้ำเนี่ยค่ะ มันหลับตรง พรมนี่นะคะแล้วน้องขวัญข้าวก็อุ้มมาเล่นแล้วน้องขวัญข้าวก็แตะที่จมูกเขาใช่ไหมคะ แล้วมันก็หลับเลยค่ะ น้องขวัญข้าวไม่รู้ว่า พันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรแต่รู้ว่ามันน่าจะผสมกันใครผสมอะไรไม่รู้นะคะช่วยกันบอกเร็วใช่ไหมคะ
บาย
นี่ค่ะสวัสดีครับ ผมชื่อพึ่งทองครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย